ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอโอกาสกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะขอยก ธรรม ของพระพุทธเจ้า พระพุทธวจนะหมวดธรรม อานิสงส์สูงสุดแห่งอาปานานสติสองประการ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลบุคคล เจริญ กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขา เข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจ เข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้ พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ ระงับ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ หายใจเข้าว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้าว่า เราเป็นผู้รู้พร้อม เฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับ หายใจเข้าว่า เราเป็นผู้ทำจิตสังขารให้ระงับ หายใจออกเธอย่อมทำการศึกฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อม เฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า แล้วว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราศึกษาผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษา ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้าแล้วว่าเรา เป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้าแล้วว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออกเธอย่อมทำการ ฝึกหัดศึกษาแล้วว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้าแล้วว่าเรา เป็นผู้ซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ ซึ่งเห็นความ จางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้าแล้วว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความกระจ่างคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็น <coughs> ซึ่งความกระจ่างอยู่เป็นประจำว่า เราเป็นผู้ซึ่งเห็นความ เธอย่อมทำการศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้าแล้วว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่ง ความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย อาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำแล้วให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายในอา อานาปานสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลของอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดามรรค บรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้ คืออรหันตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ส่วนอานิสงส์แห่งอาปานสติเจ็ดประการ ภิกษุทั้งหลาย อาปะอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำแล้วให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้ หรือเรือนที่ว่าง ก็ตามนั่งคู่คู่ขาคู่ขาเข้ามาก็โดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ก็ขอเจริญพร